ตำนานองค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั้ง5ลอยน้ำ ก่อนอื่นก่อนใดนั้นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คัมภีร์กัปป์สุดท้าย channel สำหรับคลิปนี้คัมภีร์กัปป์สุดท้ายขออนุญาตนำเรื่องราวขององค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั้ง5พี่น้องลอยน้ำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันครับ กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว มีตำนานกล่าวไว้ว่ามีพี่น้องชาวเมืองเหนือ5คน บวชเป็นพระภิกษุในบวรพระพุทธศาสนา ได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคล ชั้นโสดาบันฤทธิ์มีอำนาจทางจิตมาก ได้พร้อมใจกันตั้งสัจจะอธิษฐานว่า เกิดมาชาตินี้จะขอบำเพ็ญบารมีช่วยสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ แม้ตายไปแล้วก็จะสร้างบารมีช่วยสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ต่อไป จนกว่าจะถึงซึ่งนิพพาน ครั้นพระอริยบุคคลทั้ง5องค์นี้ดับขันไปแล้ว ก็เข้าสถิตอยู่ในพระพุทธรูปทั้ง5องค์ มีความปรารถนาจะช่วยปลดเปลื้องทุกข์ให้คนทางเมืองใต้ จึงพากันแสดงฤทธิปาฏิหาริย์ให้พระพุทธรูปทั้ง5องค์ลอยน้ำมาทางใต้ ตามแม่น้ำสายหลักของภาคกลางทั้ง5สาย ชาวบ้านชาวเมืองตามริมฝั่งแม่น้ำเห็นพระพุทธรูปทั้ง5องค์ลอยน้ำมา ก็พากันเลื่อมใส จึงได้นำพระพุทธรูปเหล่านั้น ขึ้นฝั่งและอาราธนาให้ขึ้นสถิตอยู่ตามวัดต่างๆ ที่ใกล้เคียงกับจุดที่ชะลอองค์พระขึ้นจากแม่น้ำ มีรายนามดังนี้ หลวงพ่อโสธรแห่งวัดแม่น้ำบางปะกง วัดโสธรวรารามวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา พระหลวงพ่อโสธรและพระพุทธรูปอีก2องค์ ได้ลอยมายังแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงบริเวณที่เรียกกันในปัจจุบันว่าสามเสน และลอยขึ้นมาให้ชาวบ้านเห็น แต่เมื่อพยายามชักลากพระทั้ง3องค์ขึ้นมาบนฝั่งเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถทำได้ ว่ากันว่าต้องใช้ผู้คนเป็นแสนๆก็ทำไม่สำเร็จ บริเวณนั้นจึงได้ชื่อว่าสามแสนต่อมาจึงเพี้ยนเป็นสามเสน จากนั้นพระพุทธรูปทั้ง3องค์ ก็จมน้ำลงและลอยต่อไปยังคนละแห่ง โดยพระพุทธรูปองค์หนึ่งได้ลอยตามแม่น้ำบางปะกงขึ้นมาที่หน้าวัดโสธรและลอยขึ้นให้ชาวบ้านเห็น ชาวบ้านจึงช่วยกันฉุดแต่ก็ไม่สามารถนำขึ้นมาได้ จนต้องตั้งพิธีบวงสรวงใช้สายสิญจน์คล้องกลับพระหัตถ์ของพระพุทธรูป จนสามารถอัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานไว้ในวิหารได้สำเร็จ หลวงพ่อวัดไร่ขิงแห่งแม่น้ำนครชัยศรีวัดไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม หลวงพ่อวัดไร่ขิงนี้มีอยู่หลายแบบด้วยกัน บางก็ว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิงลอยมาตามแม่น้ำนครชัยศรีและชาวบ้าน ได้นำขึ้นมาประดิษฐานที่วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม และเรียกท่านว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิง บ้างก็เล่าว่าในสมัยที่สมเด็จพระพุทธจารย์พุกดำรงสมณศักดิ์เป็นพระธรรมราชานุวัตร ในพุทธศักราช 2394 และทรงครองวัดศาลาปูนวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านไปที่วัดไร่ขิงและกล่าวกับเจ้าวาดวัดไร่ขิงว่า โบสถ์ใหญ่โตแต่พระประธานเล็กไปหน่อย เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงจึงกราบเรียนท่านว่า วัดไร่ขิงเป็นวัดจนๆไม่สามารถสร้างพระพุทธรูปใหญ่โตได้ เมื่อทราบดังนั้นท่านจึงบอกว่าที่วัดของท่านมีพระพุทธรูปอยู่องค์หนึ่ง ให้เจ้าอาวาสไปอัญเชิญมาได้ เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงจึงเดินทางไปยังวัดศาลาปูนและอัญเชิญพระพุทธรูปดังกล่าวลงแพที่ใช้ไม้ไผ่ มัดล่องลงมาตามลำน้ำเจ้าพระยา เข้าแม่น้ำนครชัยศรีท่าจีน จนกระทั่งถึงวัดไร่ขิง ชาวบ้าน จึงพร้อมใจกันทำพิธีอัญเชิญพระพุทธรูป ขึ้นมาประดิษฐาน เป็นพระประธานในอุโบสถตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และในวันที่ชาวบ้านทำพิธีอัญเชิญหลวงพ่อ ขึ้นมาจากแพไม้ไผ่นั้น ตรงกับวันสงกรานต์พอดี ขณะที่กำลังอัญเชิญหลวงพ่อขึ้นมาจากแพนั้น แสงแดดที่ส่องแรงก็กลายเป็นเมฆดำมีฟ้าร้องฝนตกโปรยปลายลงมา ทำให้คนที่อยู่ณบริเวณที่นั้นเกิดความชื่นใจ และเชื่อว่าหลวงพ่อจะช่วยทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ดับความร้อนและคลายความทุกข์ให้หมดไป หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในแห่งคลองสำโรงแม่น้ำเจ้าพระยา ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ตำนานเล่าว่า หลวงพ่อโต ล่องลอยเรื่อยมาตามลำแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วลอยขึ้นมาในลำคลองสำโรง ผู้พบเห็นต่างโจษจันกันไปทั่ว ถึงปาฏิหาริย์ในครั้งนี้ จึงพากันอาราธนาหลวงพ่อขึ้นที่ปากคลองสำโรง แต่ฉุดเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จท่านไม่ยอมขึ้น ในที่นั้นมีผู้มีปัญญาดีคนหนึ่งให้ความเห็นว่า คงเป็นเพราะบุญญาอภินิหารของท่าน แม้จะใช้จำนวนผู้คนสักเท่าไหร่ ก็อาราธนาฉุดท่านขึ้นไปบนฝั่งไม่สำเร็จเป็นแน่ ควรจะเสี่ยงต่อแพ ผูกชะลอกับองค์ของท่าน แล้วใช้เรือพาย ฉุดท่านให้ลอยไปตามลำน้ำสำโรงและอธิษฐานว่า หากท่านประสงค์จะขึ้นโปรดที่ใด ก็ขอจงแสดงอภินิหาร ให้แพที่ลอยมาจงหยุดณที่นั้นเถิด เมื่อประชาชนทั้งหลายได้เห็นพ้องดีกันแล้ว ดังนั้น ก็พร้อมใจกันทำแพ ผูกชะลอกับองค์ท่านแล้วใช้เรือพาย ช่วยกันจ้ำพายจูงแพ ลอยเรื่อยมาตามลำคลอง ครั้นแพลอยมาถึงบริเวณหน้าวัดพลับพลาชัยชนะสงครามหรือวัดบางพลีใหญ่ใน แพที่ผูกชะลอองค์ท่านเกิดหยุดนิ่ง พยายามจ้ำและพายกันอย่างเต็มที่และเต็มกำลังแพนั้นก็หาได้ขยับเขยื้อน ประชาชนที่มากับเรือและชาวบางพลี จึงได้พร้อมใจกันอาราธนาตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าหลวงพ่อจะโปรดคุ้มครองชาวบางพลี ให้ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็ ขออาราธนาเชิญองค์ท่านให้ขึ้นจากน้ำได้ง่ายด้วยเถิด และเป็นที่น่าอัศจรรย์เป็นอย่างมาก เพียงใช้คนไม่มากนัก ก็สามารถอาราธนาท่านขึ้นมาจากน้ำได้โดยง่าย และได้อาราธนาท่านขึ้นไปประดิษฐานอยู่ในวิหารนั้นเรื่อยมา หลวงพ่อบ้านแหลมแห่งแม่น้ำกลอง วัดเพชรสมุทรวรวิหารวัดบ้านแหลมตำบลแม่กลองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม ตำนานเล่าว่า ชาวบ้านแหลมซึ่งอยู่ปากอ่าวจังหวัดเพชรบุรี พากันมาจับปลาในทะเล ในขณะที่ลากอวนอยู่นั้นได้ลากพระพุทธรูปนั่งปางมารวิชัยและพระพุทธรูปยืน ทุกคนต่างอัศจรรย์ใจเป็นที่สุด ที่พระพุทธรูปหล่อด้วยทองเหลืองแต่ลอยอยู่ในน้ำได้ จึงพากันกราบนมัสการด้วยความเลื่อมใส แล้วอาราธนาขึ้นบนเรือคนละลำ พอเรือแล่นมาถึงแม่น้ำแม่กลอง ตอนเรือแล่นมาถึงหน้าวัดศรีจำปา เกิดฝนตกหนักลมพายุพัดแรง ทำให้เรือที่พระพุทธรูปยืนประดิษฐานอยู่นั้นเอียงวูบไป พระพุทธรูปที่อยู่บนเรือจึงเคลื่อนตกจมหายไปในแม่น้ำชาวบ้านแหลมพากันตกใจเป็นอย่างยิ่ง ช่วยกันดำน้ำค้นหาอยู่หลายวันแต่ก็ไม่พบ จึงตกลงกันว่า ไม่ค้นหากันต่อไปอีก จึงนำพระพุทธรูปองค์นั่งองค์ที่เหลืออยู่ไปยังถิ่นของตน และนำพระพุทธรูปองค์นั้น ไปประดิษฐานไว้ที่ วัดเขาตะเคลา อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี เวลาต่อมาชาวบ้านศรีจำปาค้นพบพระพุทธรูปที่จมน้ำอยู่นั้น และอาราธนาประดิษฐานไว้ที่วัดศรีจำปา ฝ่ายชาวประมงบ้านแหลมยินยอมและยกพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาทให้ชาวบ้านศรีจำปา โดยมีข้อแม้ว่าต้องเปลี่ยนชื่อวัดเสียใหม่เป็นวัดบ้านแหลม เพื่อเป็นอนุสรณ์ที่ชาวบ้านแหลมพบพระพุทธรูป นับตั้งแต่นั้นมาวัดศรีจำปาจึงได้นามว่าวัดบ้านแหลมมาจนถึงทุกวันนี้ และขนานนามพระพุทธรูปยืนว่าหลวงพ่อวัดบ้านแหลม หลวงพ่อวัดเขาตะเคราแห่งแม่น้ำเพชรบุรี วัดเขาตะเคราอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี ไม่มีหลักฐานระบุสร้างปีใดใครเป็นผู้สร้าง มีเพียงตำนานเอ่ยถึงเมื่อสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาก่อนเสียกรุงต่อพม่า ชาวบ้านแหลมอพยพหนีพม่าไปตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ปากคลองแม่กลองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม ครั้งหนึ่งได้ออกเรือหาปลา ได้ลากอวนไปติดพระพุทธรูปสององค์ หนึ่งในนั้นเป็นพระพุทธรูปปางนั่งสมาธิ โดยได้มอบให้ชาวบางตะบูนอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี เนื่องจากเป็นพี่น้องในย่านน้ำเดียวกัน ชาวบางตะบูนจึงได้นำมาประดิษฐานที่วัดเขาตะเครา และเรียกชื่อพระพุทธรูปว่าหลวงพ่อวัดเขาตะเครา ในขณะที่บางตำนานก็กล่าวไว้ว่าการที่พระพุทธรูปทั้งห้าลอยน้ำมานี้ ก็เพราะเมื่อคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ข้าศึกได้เผาไฟเพื่อหลอมเอาทองที่หล่อจากองค์พระพุทธรูป ชาวบ้านเองก็ต้องการจะรักษาองค์พระพุทธรูปไว้จึงนำเอาปูนบ้างรักดำบ้างไปพอกไว้ที่องค์พระเพื่อให้ดูไม่สวยงาม และปกปิดความมีค่าไว้จากข้าศึก แต่เมื่อไม่อาจปกป้องได้ไหว จึงขนย้ายพระพุทธรูปสำคัญลงแพไม้ไผ่ล่องมาตามแม่น้ำเพื่อไม่ให้ข้าศึกทำลาย ด้วยน้ำหนักขององค์พระเมื่อวางลงบนแพไม้ไผ่ จึงดูเหมือนพระพุทธรูปลอยมาตามน้ำจนผู้ที่พบเห็น ถือเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ที่พระพุทธรูปองค์ใหญ่น้ำหนักมากจะสามารถลอยน้ำได้ พระพุทธรูปทั้ง5องค์นี้ ถือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัด ที่มีผู้คนทั้งชาวไทยและต่างประเทศหลั่งไหลมาเคารพสักการะมิขาดสาย เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ คงจะพอทำให้ทุกท่านได้รับฟังเพื่อความเพลิดเพลินได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นตำนานไหนหรือความเชื่อไหน พวกเราก็อยู่กับสิ่งเหล่านี้มานานแสนนาน เหมือนกับคำที่พวกเราเคยได้ยินมา มีสติแล้วปัญญาจะเกิด เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ